อยู่
ชุดสวยอ่ะเนาะ
คาถากรสวยดีอะ
เออไม่ค่ะคาถาก่อนนะ
โอ้ไม่คาถาสวย
โอ้พี่เบน
ถ้าเป็นสีฟ้าจะขอยืมก่อนครับ
รอก่อน <laughs> พี่เบน
เปลี่ยนเปลี่ยนภาษา
<laughs>
ช้างน้อย
ลำยอง
เขาจะเข็นไว้ทำไม
นี่ลูกเขาเข็นเสร็จปุ๊บเขาเททิ้งตรงตลาดใช่ไหมลูก
ไม่ได้ว่าเขาจะเข็นที่ตลาดเลย
กามาตัวกันนี่
เรียกขบวนทางไป ได้ยินเสียงเลย
ไอ้ราชนีกรนี่นะฮักนี่เนาะ
นอกบอก ทางนอกขยับน้อยมันทางนอกสวย
อ๋อ
นี่ขยับ
นี่เนาะ มันห่างไป
น้องหางน้องค่ะใกล้ๆกันได้บ่สวยนะเดี๋ยวโดนหักคะแนน โอ้ยจะแล้วนะเหนียวมันต้องยัง ขบวนจะไปถึงไหนการแสดงของ ย้าย
ยิ้มหน่อยนะคะน้องมิน อันพี่ลมปอกกระแดกขนาดน้องนะ
เอามาเดินส้นสูงเลยจ้าเนาะ เดี๋ยวมันส้นเข็มอ่ะ
อันนี้มันเป็นส้นรองเท้าเดินนางงาม
โอ้ย บีม
ยิ้มงามๆคนงามจะไปทอดเจอ ตัวความงามมันเดินได้เดินตาม